รักก้าวนะ ไหนๆก็รู้ความจริงกันหมดแล้ว เธอหลีกทางให้ฉันเถอะทราย ส่วนเท่เฟิร์สคิดว่าเราคงไม่เหมาะสมกันหรอก เฟิร์สคิดว่าเฟิร์สเจอคนที่เหมาะสมกับเฟิร์สแล้วล่ะ
เราจะสั่งอะไรกันก่อนไหมอ่ะ
อืเดี๋ยวรอเท่กับเฟิร์สก่อนดีกว่าไหม
อืม รอก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าป่านนี้จะถึงไหนกันแล้วอ่ะ
เออนั่นไงมากันแล้ว
อ้าวสวัสดี
เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเฮ้ยเป็นไงกันบ้างเนี่ย
หัวยุ่งหมดแล้วเนี่ยเท่ บอกให้นั่งแท็กซี่มาสบายๆก็ไม่นั่ง
เอานั่งแท็กซี่อ่ะมันเปลือง นั่งมอไซค์ดีจะตาย รถไม่ติดด้วยนะ
น่าเบื่อ ดีใจจังเลยที่ก้าวกับสายชวนเฟิร์สมากินข้าว นี่เราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ก็ตั้งแต่พวกเราเรียนจบมาก็น่าจะ2-3 ปีแล้วล่ะ
เออแล้วนี่เฟิร์สกับเท่สบายดีเปล่า
สบายดี แล้วก้าวล่ะ สบายดีไหม
เราก็เรื่อยๆอ่ะ แต่ช่วงนี้งานเยอะมากเราไม่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อนเลยอ่ะ
เอาหน่าก้าว ช่วงเนี้ยธุรกิจส่งออกเราอ่ะกำลังไปได้ดีแต่ถ้าหาผู้จัดการมาช่วยได้อ่ะก็คงดีขึ้น
บริษัทก้าวกับทรายอ่ะดูแล้วกำลังไปได้ดี แล้วเมื่อไหร่พวกเธอสองคนจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตกันสักทีอ่ะ
ก็ตกแต่งเรือนหออยู่อ่ะแต่ก็ใกล้เสร็จแล้วแหละ ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เราจะบอกเท่กับเฟิร์สก่อนเลยนะ เออ เฟิร์สสวยขึ้นนะเนี่ย เออแล้วเท่กับเฟิร์สทำงานอะไรอยู่หรอ
เราก็เป็นเซลล์ขายรถอ่ะ แต่ช่วงเนี้ยก็เงียบๆ ไม่ได้ตามเป้าบริษัทเลย
เออสู้ๆนะแล้วเฟิร์สล่ะ
อืม ตอนนี้ยังตกงานอยู่เลยอะทำมาหลายที่ละ ไม่มีที่ไหนถูกใจเฟิร์สเลยอะ
หรอ
ดีเลยเฟิร์สเรากับก้าวอ่ะกำลังหาผู้จัดการมาช่วยดูแลบริษัทอยู่เฟิร์สสนใจไหม
จริงเหรอ สนใจสิเราจะให้เริ่มงานเมื่อไหร่อ่ะ
พรุ่งนี้เลยพร้อมไหม
ขอบใจนะเพื่อน
ยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่บริษัทไลออนเวลนะ
ฉันจะทำงานให้เต็มที่เลยนะเพื่อน
เออเราสั่งอาหารกันดีกว่า พี่คะ
ฮัลโหลเฟิร์ส เดี๋ยววันนี้เราแวะไปรับนะ
วันนี้เราต้องทำโอทีอะเท่ งานยังไม่เสร็จเลยอะเท่ เออเท่ ต่อไปไม่ต้องมารับเราที่ออฟฟิศแล้วนะ
เอ้าทำไมล่ะ ยังไงมันก็เป็นทางผ่านเท่อยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องนั่งรถเมล์ให้ลำบาก
ไม่ลำบากหรอกเท่ ตอนเนี้ยเฟิร์สก็มีเงินเดือนแล้ว เฟิร์สว่าจะเปลี่ยนจากนั่งรถเมล์ เป็นนั่งรถเก๋งกลับบ้างอะ
ฮะ รถเก๋ง รถเก๋งที่ไหนเหรอ
อ๋อ เรียกแก๊ปเอาไง เพราะว่าเท่จะได้ไม่ต้องรอ เฟิร์สยังทำงานไม่เสร็จอ่ะ
ตามใจ แล้วแต่เฟิร์สละกัน ช่วงเนี้ยทำโอทีทุกวันเลยอะดูแลสุขภาพด้วยนะ เท่เป็นห่วง รักเฟิร์สนะ
จ้า เฟิร์สก็รัก รักก้าวนะ
เก้า ทรายเอารถมาเข้าศูนย์น่ะแล้วเขาบอกว่าไม่มีอะไร ให้ทรายทิ้งรถไว้ที่นี่วันหนึ่งอ่ะ ก้าวมารับทรายหน่อยได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้ก้าวยุ่งมากเลยอ่ะ ก้าวกำลังเตรียมเอกสารอยู่อ่ะเดี๋ยวก้าวจะออกไปหาลูกค้าตอนนี้เลยอ่ะ เออ พอดีลูกค้าอยากได้สรุปงานให้เสร็จภายในวันนี้เลยอ่ะ
อ้าวเหรอ อืมเอาไงดีอ่ะ
เอองั้นทรายกลับบ้านไปก่อนก็ได้นะ ทรายเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอ่ะเออ
อืมก็ได้ งั้นพรุ่งนี้เจอกันที่ออฟฟิศนะ บ๊ายบาย
จ้า นั่งรถกลับบ้านดีๆนะก้าวเป็นห่วง แล้วเจอกันนะ
ว่าจะไม่กลับออฟฟิศซะหน่อย แต่ก็อดห่วงงานไม่ได้ เอ๊ะ ไหนก้าวบอกว่าจะไปหาลูกค้าไง มีอะไรหรือเปล่า
ซ้าย
แค่มารับเฟิร์สเหรอ
อ๋อเปล่าหรอก แวะมาส่งกำลังใจให้เฉยๆ ช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้เจอเฟิร์สเลย เฟิร์สก็ทำโอทีทุกวัน
เดี๋ยวนะ ทำโอทีเหรอ เราไม่เคยให้เฟิร์สทำโอทีเลยนะ
มีอะไรหรือเปล่าทราย
เฮ้ ตามเรามา เชิญค่ะ เก้า
เฟิร์ส ซ้าย
อ้าวเท่
นี่มันอะไรกัน ไหนบอกว่าติดลูกค้าไง
เออ
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ซ้ายซ้ายฟังก้าวก่อนนะ ซ้ายมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
นี่เหรอ ที่เฟิร์สบอกว่าเฟิร์สทำโอทีทุกวันอ่ะ เขาทำโอทีกันแบบนี้กับเฟิร์ส
ไหนๆก็รู้ความจริงกันหมดแล้ว เธอหลีกทางให้ฉันเถอะสาย ส่วนเท่เฟิร์สคิดว่าเราคงไม่เหมาะสมกันหรอก เฟิร์สคิดว่าเฟิร์สเจอคนที่เหมาะสมกับเฟิร์สแล้วแหละ
เธอพูดอะไรอ่ะ
<sighs> จืดชืดแบบเนี้ย ก้าวคงทนเธอได้ไม่นานหรอก ยกก้าวให้ฉัน เก็บไว้แต่ความทรงจำก็พอ
พอแล้วเฟิร์ส ซ้าย
ได้สิเพื่อนรัก ฉันยกให้ ผู้ชายขยะแบบเนี้ย ก็เหมาะกับผู้หญิงสำส่อนอย่างเธอดีนี่ ไป ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
เธอน่ะสิที่ต้องไป นี่บริษัทของก้าว
เฟิร์ส
เดี๋ยวนะ ที่นี่เป็นบริษัทที่พ่อแม่ฉันเปิดให้ เป็นธุรกิจของครอบครัวฉัน ก้าวก็เป็นแค่พนักงานคนหนึ่งเท่านั้นแหละ ไปเลยนะ ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
ฮะ นี่ไม่ใช่บริษัทของเธอเหรอก้าว นี่เธอเป็นแค่พนักงานเหรอ
ทรายทรายฟังก้าวก่อนนะ เขารักทรายนะ เราจะสร้างบริษัทนี้ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอทราย ทราย
ฉันให้เวลาพวกเธอสองคนเก็บของออกจากที่นี่ภายใน1 ชั่วโมง ถ้าภายใน1 ชั่วโมงทรายยังเห็นก้าวอยู่ที่นี่ รู้ใช่ไหมว่าพ่อทรายจะจัดการกับก้าวยังไง
ทรายทรายฟังก้าวก่อนทราย
เฟิร์ส เราผิดเองแหละที่เราเกิดมาจน เลยทำให้เฟิร์สเป็นแบบเนี้ย แย่งได้แม้กระทั่งแฟนเพื่อน ความซื่อสัตย์ต่อกันอ่ะ มันเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตคู่นะเฟิร์ส
ก้าว นี่มีแต่ตัวเหรอเนี่ย ไหนบอกว่ามีบ้านเป็น10 ล้านไง ไม่น่าเลยเปลืองตัว มีแต่ตัว
ซ้าย ซ้าย ซ้าย